และฉันก็กำลังคิดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ฉันไม่ได้มานี่เพื่อดูนายเอาใจหมาให้โง่
ฉันไม่ได้เชื้อเชิญนายมาทำหอกอะไร ถึงนายจะลุกขึ้นเดินออกไป คำตอบก็คือไม่ได้ อย่าเข้ามาขายยาบ้าข้ามเขตนะเว้ย
<laughs>
ส่งขวดนั้นมา
นี่ฟังนะ ฉันไม่ใช่นักขายยาข้างถนน ฉันมันนักธุรกิจ ฉันกำลังจะบอกให้นายทำในสิ่งที่ถูก
ฉันไม่สนด้วยซ้ำถึงนายจะเป็นเจ้าพ่อก็อดฟาเธอร์ คำตอบเหมือนเดิมคือไม่ ไปพ้นหน้าฉันเลย มองอะไรว่าไม่เคยเห็นเหรอ
ฉันรักเธอ
นี่เทรนายเป็นอะไรไปวะ ฉันคิดว่านายจะตกลงกับมันซะอีกอะรวยนะถ้าร่วมมือกับมันน่ะ
คราวก่อนนายทำอะไรก็โง่บนถนนคราวนี้ก็อีก ฮะ ไปอะไรไปวะ ฉันชักจะหมดความอดทนกับนายแล้วนะเว้ย ไปหาเบียร์มากินเว้ยเลือดหมดแอลกอฮอล์แล้ว
ฉันเอาไดเอทเป๊ปซี่ อย่ากระแทกประตู ใจเย็นหน่อยสิเว้ย ต้องสั่งสอนมันซะมั่ง
หุบปากส่งราซานกับโนโมสะกดรอยมันไปโดโจ้ยังฉลาดกว่ามันซะอีก